สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ at TikTok อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย หินมงคลความรักในทุกๆสถานะคลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิป สนใจชิ้นไหนอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานราศีเมษกันเลยเรื่องราวความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีเมษนะ โอเค พลังงานด้านหลังเป็น Reconciliation อ่ามันก็มีเกณฑ์ว่ารักนี้จะหวนคืนนะคะ Free yourself แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ไม่น่าจะกลับมานะ เพราะว่า this uh, unrequited love ขึ้นเนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณคิดถึงเขามากๆ อยากให้เขากลับมา แต่ว่าไม่มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ อันนี้ยังหมายถึงคนเคยคุย คนเคยมีความรู้สึกดีด้วย อาจจะมีเกณฑ์ได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นคู่แท้ในอดีตชาติก็ได้ที่คุณเฝ้าอธิษฐานนะคะ เฝ้าอธิษฐาน เฝ้ารอคอย มีเกณฑ์ว่าในเดือนกุมภาพันธ์มีสัญญาณที่ดีนะคะ Free yourself ถ้าใครรอใครบางคนกลับมานานมากๆ แองเจิลออกมาบอกว่าคุณจะรอคอยคนที่ไม่ใช่ไปทำไม คุณจะคิดถึงเขาคนนั้นไปทำไม ทำไมคุณไม่ร้องขอความรักครั้งใหม่ ซึ่งเป็นเนื้อคู่ในอดีตในอดีตชาติที่เขาเฝ้ารอคุณจะดีกว่าไหมนะคะ เห็นด้วย <laughs> อย่าถามอาจารย์ซันนะ อาจารย์ซันก็อยากให้ move on แหละ แต่ว่าก็เข้าใจนะ หลายๆท่านก็เหมือนแบบอยากจะได้โอกาสอีกครั้งอ่ะเนาะ อ่านั้นเดี๋ยวเรามา clarify กันต่อเลยนะ เรามาเช็คพลังงานโดยรวมกันดีกว่าโอเค ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคนนั้นคิดถึงคุณนะคะ มีใครบางคนรู้สึกผิด คุณอาจจะได้รับข้อความคำขอโทษก็ได้เนาะ อืม โอเค พลังงานค่อนข้างชัดเจนก็ไม่ต้อง clarify นะคะ wish come true อยู่หลังสำรับ มาถึงคู่รัก จะเรียกว่าคู่รักดีไหมเนาะ เพราะเหมือนว่าหลายๆท่านก็อยู่ในลักษณะของ no contact นะคะ ไม่ได้สื่อสารไม่ได้พูดคุยกันมานานสักระยะแล้วแหละ อาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำไปนะคะ ในหลายๆเคส มีเกณฑ์ว่าจะติดต่อสื่อสารกลับมาไหม อ๋ออาจารย์ซันเห็นแต่เพียงว่าเป็นแค่เพียงความคิดนะคะ บางทีความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณมากๆอาจทำให้คุณคิดถึงเขามากๆได้ด้วยมันก็รู้สึกเหมือนว่าเขาจะกลับมาอะไรประมาณนี้ นะพลังงานของคุณเนี่ย move on เป็นวงกลมเหมือนกันนะจะไปแต่ว่าหยุดรออะไรประมาณนี้นะคะ โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเงินอันนี้ไม่ห่วงอยู่แล้วราศีเมษแต่ว่าเรื่องความรักอะ โฟกัสไปที่อะไรใหม่ๆจะดีกว่านะคะถ้าเกิดคุณรอให้เขาหรือเธอคนนั้นกลับมาขอโทษซึ่งคุณอาจจะรอคอยคำขอโทษหรืออาจจะสลับกันนะถ้าคุณส่งไปอาจจะไม่เป็นผลนะ แล้วก็ถ้าคุณรอการส่งตอบกลับมาเรื่องคำขอโทษก็ยังไม่มีแม้ว่าจะมีรีคอนนะแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการที่จะหวนคืนกลับมารีคอนในที่นี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่นึกถึงเรื่องราวเก่าๆเดิมๆระหว่างคุณกับเขาเสียมากกว่าเพราะว่าพลังงานหลักมันไม่ไม่มีเกณฑ์การที่จะกลับมานะคะตัวเขาในเวลานี้ อืมเหมือนว่าเขาค่อนข้างที่จะแฮปปี้มีความสุขนะอยู่กับตัวเขาเอง อาจจะเรียกได้ว่าไปมีคนคุยใหม่แล้วแล้วก็เขาอาจจะรู้สึกดีอยู่นะช่วงเวลานี้เขาคิดถึงเขารู้สึกผิด เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจแล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งแต่ว่าคนคนนี้ความอีโก้ของเขาในตัวเขายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังสามารถไปต่อได้ดังนั้นต้องปล่อยให้เขาไปค่ะปล่อยเขาไปให้ไป ใช้หรือว่าเผชิญชะตากรรมของเขาไปก่อนตัวคุณก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีไปก่อนจะดีกว่านะคะ อืมเดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาได้เรียนรู้แล้วเนี่ยเมื่อถึงเวลาเหมาะสมเขาก็จะติดต่อกลับมาเองนะคะแต่อาจจะยังไม่ใช่ในเดือนกุมภาหรือในเร็วๆนี้นะคะแต่มีเกณฑ์อยู่มีเกณฑ์อยู่ ทีนี้เนี่ยอะไรต่างๆที่คุณต้องการในชีวิตแต่เก้าถ้วยออกมาบอกว่าคุณได้แน่ๆแหละแต่ว่าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกขอให้ถูก เขาเรียกว่าอะไรเลือกขอให้ถูกกับพลังงานของคุณพลังงานคนเก่ายังไม่มีแววเราก็ต้องขอที่จะได้เริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะ ทีนี้ เราก็มาที่คนโสดเนาะคนโสดตอนนี้เหมือนกำลังแบบมุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินซะเป็นส่วนใหญ่ นะคะ เหมือนคุณน่าจะมีโปรเจกต์อะไรเดิมๆนะคะให้ได้กลับมาทำเรื่องงานเรื่องเงิน ดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่คุณทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ผลตอบแทนเยอะ ทีนี้ในส่วนของเรื่องราวความรัก อาจจะได้ความรักจากคนใกล้ตัวมากกว่า นะคะหรือว่าถ้าเกิดคุณมีคนคุยทางโซเชียลคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณไม่ไม่ค่อยได้คุยกับเขามากหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจสนใจเขาหรอกแต่คนคนนี้จะโดดเด่นนะมีเกณฑ์การจะถูกขอออกเดทจากคนที่ไม่ค่อยตรงสเปคสักเท่าไหร่ นะคุณก็ไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นแต่พลังงาน Angel ออกมาบอกว่าเออถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองได้อะคนคนนี้สามารถเป็นความรักที่ดีได้นะแต่เพียงแต่ว่า คนที่จะเข้ามา Unrequited Love มันบอกว่ามันยังไม่ได้ตรงใจคุณมากมายนักนะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวนะที่แอบชอบคุณหรือว่าคนที่คุณคุยๆอยู่นี่แหละนะเขาจะขอออกเดทคุณอาจจะปฏิเสธเขาก็ได้นะคุณคนโสดนะคะหรือว่าถ้าไม่มีใครเลยช่วงนี้คุณมีเกณฑ์การจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ที่คุณเคยอยากไปมากกว่าสำหรับคุณคนโสดนะ สำหรับคนคุยที่ไม่ชัดเจนราศีเมษ อืม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีค่ะแต่ว่าเขายังอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อน นะในความดีของคุณในความ perfect ของคุณน่ะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขาในบางอย่าง ถามถึงความชัดเจนน่ะมันคั่นด้วยห้าถ้วยเนาะ มันอาจจะชัดเจนในระดับที่คุณยังรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่ได้ตรงกับที่ใจคุณคิดเอาไว้ เขาอาจจะบอกว่าเออเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันไปก่อนหรือว่าลองคุยลองศึกษาดูใจกันไปก่อนอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเมื่อเจอกันในชีวิตจริงถึงค่อยว่ากัน หรือในหลายๆท่านอาจจะได้เจอแล้วแหละ หนึ่งถึงสอง ครั้งแต่ความชัดเจนมันยังไม่มา ขอให้รู้ไว้ว่าคุณดีกว่าคนที่เขาค่อนข้างที่จะอยากที่จะมีตัวเลือกเลือกเพิ่มอีกหน่อยนึงมันก็เลยยังไม่ชัดเจน กลับมารักให้ตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญขึ้นในเดือนนี้คุณจะกลับมารักตัวเองให้ความรักตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็ขอแนะนำให้เรียกว่าขอพรใหม่ให้ได้เจอคู่แท้คู่ศีลเสมอกันคู่รักในอดีตชาติขอให้ตามหากันจนเจอดีกว่าแล้วก็เดือนหน้าเราค่อยมาว่ากันนะแต่ว่าเดือนนี้ให้ไปทำบุญขอพรจะดีกว่าเพราะว่าการ์ดของ Calling มันเยอะนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่ในอดีตชาติแน่ๆไปขอพรให้หนักเลยเพราะว่า energy ของ Wish Come True นะคะมันมาจ่อแล้ว รีบไปขอพรนะคะหรือว่าตั้งเป้าหมายเดินหน้าหาใหม่นะจะเป็นการดีที่สุด มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นสถานะไม่ชัดเจนก็คือยังไม่ชัดเจนนั่นแหละที่อาจารย์ซันไล่เรียงมาทั้งหมดนะ พยายามใช้คำพูดให้คุณเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็คือยังไม่ชัดเจนในระดับที่คุณอยากได้มันเนาะเอาล่ะมาถึงคน ที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะเรื่องการแต่งงานรอยาวเลยนะอาจจะประมาณถึงสองปีก็ได้ ดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ได้เที่ยวได้สวีทหวานแต่ว่าถ้าจะรอคอย เรื่องความชัดเจนเรื่องการแต่งงานคือยังไม่มีนะอาจจะต้องรอไปก่อน นะอาจจะประมาณอีกปีสองปีเลยก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คพลังงานกันอีกทีคุณกับคู่ของคุณไม่ว่าจะไปไหนหรือทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่าไม่ว่าจะมีเรื่องราวไม่สบายใจอะไรอะยังไงก็จะต้องกลับมา นะกลับมาดูแลกันกลับมารักกัน take care กันอยู่เสมอมันเป็นความรักที่ขาดกันไม่ได้อยู่แล้วระหว่างคุณกับเขาอะนะคะดังนั้นความรักที่ดีอยู่ในกำมือก็รักษาเอาไว้แล้วก็ค่อยๆคุยกันค่อยๆวางแผนก็ได้ในเรื่องอนาคตในปลายทางมีเกณฑ์แต่งไหมนะไพ่เก้าถ้วยก็บอกแล้วว่ามีเกณฑ์แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยแหละพลังงานคือมันไม่ได้ดั่งใจคุณคู่ของคุณอาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะคะอาจจะอยู่ต่างประเทศอยู่คนละพื้นที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะต้องการเตรียมความพร้อมให้มันมั่นคงซะก่อนความที่เป็น Empress น่ะ อะไรที่มันยังไม่พร้อมหรือว่าถ้าจะทำให้คุณต้องลำบากเขาจะต้องเตรียมความพร้อมให้คุณก่อนคือแต่งไปแล้วก็อยากที่ได้สุขสบายลงตัวนะประมาณนี้ดังนั้นเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักที่ใช้เวลาอยู่ร่วมกันไปก่อนอย่าเพิ่งไป บีบคั้นหรือตัวเองในเรื่องที่ว่าจะต้องรีบๆแต่งอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าในระหว่างทางความรักมันก็มีความมั่นคงอยู่นะ เท่าที่มองไม่ได้มีไพ่เสียเพียงแต่ว่าไพ่ขั้นน่ะคือบางอย่างมันยังไม่ได้เป็นอย่างใจคุณนะในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นเองนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ